เหมือนเดิมถ้าหนูวิ่งกระโดดมาหาพี่แล้วแล้วพี่กดโดดเลยนะ
โอเคได้ครับ
สองสาม กระโดดนะ สองสาม อู้โดดมา
แหมเราเหมาะสมกันดีจริงๆเลยใช่ไหมเพราะเพราะว่าเราเป็นเดสตินี
ไม่ มโน
อ่าพี่ขึ้นก็ได้
อ่ะหนูขึ้นอ่ะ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา โอเคกันดีๆสิ
โคตรแต่เมื่อกี้คือพลังอ่ะ เอ้ยได้แล้วได้แล้วไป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 
อีกกี่วิเนี่ยโอ้โหสิบหกวิ
โอ้โหสิบหกวิ โอ้ยแม่ง โอ้โห
เมื่อกี้พี่ประทัน
หนูรีบอยู่หนูรีบอยู่เออเอากูขึ้นไปข้างบนทำไมทีกูขึ้นไปข้างบน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ วิ่งเร็วเมื่อกี้
พี่พี่พี่ขึ้นอ้าวหนูขึ้นเหรอโอเค
โอ้ โอ้โอ้ ตกลงกันไม่ดีสักที
ไปไปลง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 
ไป
เออ เฮ้ยเหลือยี่สิบห้าวิเหลือยี่สิบห้าวิทัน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 
เออทันทันทันกระจอกกระจอก
อย่าพูดโอ้ยเอออ้าว
เย่
โอ้โห
มันมันใหญ่จังเลยอุ้ยอุ้ย
ต้นใหญ่มากพี่ โอ้โห เอาขึ้นไงอ่ะเอาเอาโดดไม่ไปเออช่วยด้วย เออกลับ
เอ้ยมาขี่มันมาแล้วมาขี่ มาขี่
ฮะ
ข้างหลังข้างหลัง
อะไรมา อะไรมาอะไรมาโอ้โหมีขับรถด้วยว้าว
โอ้ใคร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 โอเคพี่
เออเออ
เอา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 ไปไป
ไง
เอาทำไมไม่ขึ้นมากี้มันไม่มัน
ขึ้นขึ้นไปไปไปเรา
มันไม่ขึ้นนี่พี่
กระติบกระติบ กระติบ เร็ว
ไม่พี่รีบอยู่พี่รีบอยู่
โดดไปเลยพี่โดดไปเลย เอ้า
โอ้ยขึ้นสักคน
เออขึ้นไม่ได้
เมื่อกี้
กูว่าตายหมด
โอ้พี่ขึ้นขึ้นไม่ได้เมื่อกี้แล้ว
กูว่าตายหมด กูว่าตายหมด
เมื่อกี้เราแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ โอ้พี่ตองเมื่อกี้
พี่พี่พี่หยุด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 
ทำไม
รอดูด้วย
โอเค
เพราะว่าถ้าถ้าพี่ไปพี่ไปไวกว่ามันก็เกิดไปดิ
อ๋อโอเคไป
เอ้าโอเค โอเคขึ้นยังไงนะ เออ เออ
เออได้แล้ว
เออ เออ เออช่วยช่วย มันไม่ไปสักที คือหนูว่ามันก็เกิดนานอยู่นะ
ไป
ไปเลยพี่ไปเลย
เดี๋ยวพี่ขับเดี๋ยวพี่ขับมากี่ขึ้น
ทางไหน
เดี๋ยวพี่ขับขวาพี่ขับขวา
โอเค ได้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  ไปลงแล้ว
เออมากี่ขึ้นอะไรก็ขึ้นแล้วไปไปไปขึ้นขึ้นมากี่ขึ้นขึ้น
ขึ้นไปได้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 ขึ้นไป
มากี่ขึ้นสิ อ่ะขึ้นเออ
ขึ้นขึ้นเออ finally
เออ
ขึ้น
มากี่มันช้าลงไหมล่ะมากี่นะ
ขึ้นสุดไปนะ หนูรู้สึกแปลกๆหนูคิดไปเองครับพี่
เออไปไปลุก
โอ้ finally เช่เช่เช่นั่งไม่ได้เออไปไปไป
ไอ้บล็อกนั้น <laughs> บล็อก
ไปไป ผิดผิด
แล้วใครบังคับเรือพี่เหรอ อ๋อ
มันได้มาขับเรือพี่มันไปเองนี่หนูถึงถามพี่ไงว่ามันมี
เอ้า
ไอเนี่ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอไอไอ
ใบพัด
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรพวงพวงมาลัยอ่ะ พี่ไม่เอาหรอ
อ้าวมีพวงมาลัยด้วยเหรอ
มี
เออ
พี่เห็นขวาสุดนั้นปะน่าคือด่าน
ขวาอ๋อโอเค มันคงไม่อุปสรรคอะไรเยอะแยะเราก็แค่พายน้ำเอ้ยพายเรือ
ไปนะว้าเรากำลังชนหินเอื้อ เอื้อเวลา
โอเคพี่ว่าได้ประสบการณ์ใหม่แล้วคือจะทำให้ข้างหลังหนักเกินไป
เราก็อืมล่องเรือนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่
พี่พี่เจ็บมากิ
อ้าวไปดูลอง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 ดูลองลองดู
อ่าอ่าลองลองอ่ะเรียกใช้ใช่ เออนั่นแหละมากิสู้ๆแล้ว <laughs> มากิ เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดกด มากิ อ้าวมากิทำไมเรือทำไมเรือมัน
พี่เห็นกล่อง
ไม่กำลังกลับไป มากิ
เอ้าพี่ไม่ตายเหรอ
ไม่ มันยังมันยังไม่ถึงที่มั้ง
ฮะ
เอาแล้วพี่พี่ติดพี่ติดพี่ติด
พี่จะเข้าไป พี่จะเข้าไปยังไงอ่ะเออแล้วจะเราจะไปยังไงอะพี่
เออนั่นสิ
เอ่อ ดันเรือไปได้ไหม
มันไม่น่าได้อะเฮ้ย
เออมันกำลังไปมันกำลังไป
เฮ้ยมันจะได้อยู่
มันพยายามมา
นี่พลังแห่งฉลามเฮ้ยเฮ้ย
อู้ อู้เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไงนี่ไงที่บังคับเรืออู้อู้นี่คือที่ไหนโอ้โอ้ว้าวโอ้โอ้
<laughs> คนบังคับไม่เป็น
เออทำยังไงอะพี่ นะกำลังไถไป
ดูแค่นี้ก็รู้ว่าเราไปกันรอดแน่นอนมากี่ชีวิตนี้
ไปไม่ได้ โอ้ไปได้แล้ว
แต่ใบพัดมัน
นี่เอ้ยเอ้ยนี่คืออะไรอ๋อนี่คือออกออกหูอ๋อ อุ้ยแม่ระเบิดอู้อู
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้พี่จะระเบิดเมื่อ้กี้เมื่อกี้เมื่อกี้ยังพี่เลื่อนเหลือ
ขึ้นยังไงขึ้นยัง
พี่เลื่อนเหลือหนึ่งเมื่อกี้พี่ โอ้ยโอ้ยเอาหัวโมงเอาหัวกับตันโมงแล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
แม่ระเบิดอื้อ อู้
โอ้โอ้พี่ว่าพี่ต้องเปิดประตู
เด็ดเด็ด
ต้องเปิดประตู
จะเปิดทำไม
เอาให้มันดันขึ้นมา
พี่จะเปิดทำไม
ประตูไม่ยอมเปิดอ่ะ
หนูกำลังเด็ด
มันเหมือนเรือเรือตอกน้ำอยู่เลยอ่ะ
น่าเกลียด โอ้โหนี่ไงโอ้โหไม่ใช่แล้วเอ้ย
เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากี่ใจเย็นมากี่เราขับเรืออยู่
เอ้ยเมื่อกี้ อ๋อ พี่นึกว่ามันหัก
เราขับเรืออยู่เราขับเรืออยู่
โอ้
ฮึบก็ต่ออะไรวะเนี่ย
พี่พี่รู้สึกว่าบล็อกมันหายหรือเปล่าวะ หรือคิดคิดไป
ใช่ ว้าว
โอ้ยโอ้ยหินโอ้ประตูพังแล้วเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ย เออโอโอโอเออ
เมื่อกี้
แดไม่ไปโอ้ไปแล้วไปแล้วเออเออเลี้ยวดิเอาเรือเรือไม่ฟังที่กูพูดด้วยเออ
เฮ้ยเรามาครึ่งทางแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้
อ้าวจริงเหรอ
เนี่ยครึ่งทางนั่น
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่ก็ของพี่มันถึงเอ้ยมันเพิ่งสามเนี่ยว่ะเออเอาอะไรเนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอ มันเร็วไม่ไป
โอ้ย เราต้องเลี้ยวหลบไม่ใช่เลี้ยวกวาดสิ่งกีดขวางเมื่อกี้ โอ้ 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 ตำ
เอามาเฉย
แต่เวรแต่กรรมกูแล้วตอนนี้ โอ้
เอามา
เมื่อกี้เลือดพี่เหลือครึ่งเดียวขับดีๆพวงมาลัย
ไปไป ไป ไม่ได้
พวงมาลัยไง เมื่อกี้พวงมาลัยเออ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้เนี่ยได้ละตั้งใจพี่นั่นเลย อืม
อ๋อเก้าอี้พี่
เนี่ยอันนี้หนูขับอยู่อันนี้หนูขับอยู่
เออ แต่พี่ขับไม่ได้
อันอันนี้เร่งอันนี้เร่งเออขอโทษครับ
อืม
เร่งเกิน
เนี่ยชีวิตคนเรามันก็ต้อง
อืม
ไปอย่างนี้แหละ
ทัศนียภาพหนูมองไม่เห็นเลยเลยพี่
มันคิดว่าซูมกล้องออกมาสิ
ไม่แบบภายนอกอะก็จะมีอะไรบ้างไม่เห็นอะไรเลย
เอาซูมออกมาไม่ได้เหรอ นั่นใครทำเรือบินอยู่ข้างบนนั้น
นั่นสินะ
โอ้ย
เออ
เฮ้ยกลับมาดีแล้วอ่ะ
อืม แบบใดพี่ดูเลือดหนูดิ
ไม่เห็นเลือดอ่ะ อ้าวพวงมาลัยหาย
ใช่
<laughs> แล้วเมื่อกี้ขับยังไง
ส่งอะไร <laughs> หนูใช้เก้าอี้เกมเมอร์ขับเอา
สมจริง
เออเออแหละ
อ้าวไม่เมื่อกี้ แม่งเอ้ยทำไงดีวะกู มึงไปอย่างนี้แหละ เวรกรรม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาพี่เมื่อกี้เรือพี่มันกลับทางเมื่อกี้ Reset character